ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปากหมากหน่อนะครับ อยู่แถวโซนอำเภอเชียงแสนนะครับ
ครับ
เอ่อหรือเรียกอีกอย่างก็คือเกาะแม่ไม้นะครับ ที่นี่ก็จะมีวัด มีความเงียบสงบ มีทุ่ง ทุ่งหนองน้ำ แล้วก็มีเกาะแม่ไม้
ก็อยากจะทักเธอสักหน่อยก็อยากจะรู้เธอสักหน่อยว่าเธอมีแฟนว่าเธอได้คบกับใครหรือยังก็อยากจะถามเธอบ่อยๆก็อยากส่งยิ้มให้หน่อยแต่กลัวว่าฉันนั้นจะไกลก็ยังเคยตอบว่ารักกันมาทุรักความผิดนั้นเป็นหนึ่งครูกับสิ่งต่างๆได้เรียนรู้จะรักแบบไหนให้คงคู่ได้โปรดให้เธอจงดูอยู่ว่าฉันคนนี้เป็นอย่างไรหน้าตาแบบนี้ถูกใจไหมถ้าเธอโอเคและเข้าใจได้โปรดส่งยิ้มให้ฉันหน่อยก็อยากจะทัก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 ทายได้แต่อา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 ก็ไม่เคยรู้ว่าต้องทำตัวฉันไรถ้าเธอโอเคก็ตอบดังๆว่าเธอนั้นเธอเสียงรักเสียงให้รู้ฉันนั้นชอบเธออยู่ก็รู้กันดีถ้าเธอจะเสียงรักเสียงคนนี้ฉันจะได้เปิดหัวใจไปรักกับเธอถ้าเธอโอเค Yeah. จะทำให้ฉันนั้นต้องปล่อยจะทำให้ฉันนั้นต้องปล่อยถ้าเธอจะรัก
ครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดป่าหมากหน่อนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเวทีหรือเปล่านะ
อาจจะใช่ครับ เพื่อให้เราเป็น dancing กัน
ครับ อันนี้นี่เราจะมาตีระฆังได้ไหมหรือว่าเขาไม่ให้ตี เราแค่ดูก็พอเนาะเดี๋ยวเกิดตีแล้วก็
ทีละครั้งขึ้นมวยกันสองคนเราในนั้น
<laughs> คน แล้วตีระฆังเกิดว่าเดี๋ยวคนมากันเยอะเราทำอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ว่าจะรักก็ผิดนั้นเป็นดังครูกับสิ่งต่างๆได้เรียนรู้จะรักแบบไหนให้คงคู่ได้โปรดให้เธอจงดูอยู่ว่าฉันคนนี้เป็นอย่างไรหน้าตาแบบนี้ถูกใจไหมถ้าเธอโอเคและเข้าใจได้โปรดส่งยิ้มให้ฉันหน่อย รู้กับสิ่งต่างๆได้เรียนรู้
มาเที่ยวสาวทั้งทีนะใส่รองเท้าอะไรมานะครับเนี่ย <laughs> ดีนะที่ไม่มีสาวนะใช่ไหม เออนะครับ
มีแต่เสาไฟฟ้า
อ่าทำไมต้องใส่แว่นนะครับ
เพราะว่าอากาศมันร้อนครับ
มันเกี่ยวกับอากาศตรงไหนมันไม่เกี่ยวนะครับ
แดดมันอบมันอ้าว
แว่นตานี่ผมชอบมาเลยสวยมากเลยนะครับนะครับผมอันนี้แนวอะไรแนวอะไร
อ่า แนวนอนนะครับ
แนวนอนอ่ะอันนี้แนวนอนอ๋อถ้าแนวตั้งลองใส่แว่นตาแนวตั้งสิ
แล้วแนวตั้งอย่างนี้
อันนี้เคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับ นี่คือครั้งแรกเลยครับ
เรื่องจริงอ่ะ
ใช่ครับ ไม่เคยมา
อันนี้เป็นคนที่อยู่ปัตตึงใช่ไหม
ใช่ครับปัจจุ
อยู่ปัตตึงแล้วทำไมไม่เคยมาครับอันนี้วัด
ก็
วัดหอมไม่ไกลนะ
ใช่ครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ก็ไม่เคยมา
ครับ
แปลกเหมือนกันครับ
อ๋อนะครับ ส่วนมากเราจะไม่เห็น อ่าสิ่งที่ใกล้ๆเราจะเห็นสิ่งไกลยกตัวอย่างอย่างเช่นความรักก็เช่นกันใช่ไหมที่แบบว่าคนใกล้ตัวไม่รัก ถ้าทั้งที่คนใกล้ตัวก็มีแต่ไปรักข้ามน้ำข้ามทะเลไปรักคนไกลๆแล้วก็อกหักกลับมาแต่งเพลงได้เลยนะ แต่งชื่อเพลงว่าอะไรดี
รักแสนไกล กับห่วงยางที่ไม่ห่างกัน
<laughs> แบบไปเลยแล้วครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดี๋ยวเรามันจะมีตรงท่าเป็นอะไรอะที่ที่ขวามือด้านโน้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแมงสี่หูห้าตาอะไรประมาณนี้เราตรงไปก็จะเป็นเป็นอีกที่นึงเนาะครับเดี๋ยวเราจะตรงนี้ก่อนเราไปชมธรรมชาติก่อนครับ
ธุระก็คิดนั้นเป็นดังครู
มันนานถึงเอาวิ่งไปเลยไหม
โอ้โหมันจะเหนื่อยกันนะดิ
<laughs> ว่าก็วิ่งก็ต้องเหนื่อยเขาออกกำลังกายนะครับเนาะขนาดไอเขาเรียกว่าอันนั้นม้าใช่ไหมที่นู่นน่ะเห็นไหมม้าม้ายังแข็งแรงเลยดูกินน้ำนะครับกินอะไรกินหญ้าหรือเปล่านะเห็นไหม นู่นเขาเลี้ยงม้านะ
มาแพ้
ฮะ
แพ้หรือแกะ
มันม้านะม้าไม่ใช่กะ ม้าม้า
ข้างๆมา
ไปนะม้า เราไปดูม้าไหมหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวมันวิ่งเอาไม่เอานะ
อันตรายนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม้าใช่ไหมหักกันหักกันแบ่งคนละขาเลย
<laughs>
คนละ
มาอะไรมาอะไร
คนละมา
มานั่งมานั่ง
มานั่งมานั่ง
มานั่งมานั่ง นะครับอ่าตอนนี้อยากเวลาเดินมาน่ะมันจะเหมือนคล้ายๆกำลังแรปถ่ายทำ เอ็ม วี นะให้แรปสักประมาณสามล้านงานเพลงได้ไหม
โอ้โหสามล้านงานเพลงผมขอเป็นสิบล้านงานเพลงเลยได้ไหม
<laughs> ฟังกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเนาะ
โอ้โหไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดี
เออ อันนี้เงาเสียงผมฟังแล้วมันเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนออกล็อกๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อันนี้คือถ้าชอบแต่ง
แต่
อ่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เออเออเออ อีกอันนี้วันนี้ถ้า
อีทโปรไฟล์
ได้ได้ข่าวว่าแต่งเพลงเองได้ แต่งเพลงเนี่ยส่วนมากจะชอบแต่งแนวอะไรฮะ
ส่วนมากผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวอะไรแต่เรียกตัวเองว่าฮิปฮอปครับ
อ๋อฮิปฮอปนะครับเนาะ อ่ามีผลงานอยู่ใช่ไหม
ประมาณแปดสิบล้านผลงานเพลงครับ
ครับดังกี่เพลง
ไม่ดังเท่าไหร่
ดังสักเพลง เออช่วย
แต่ถ้าเปิดลำโพงดังๆนี่คือเสียงได้ครับ
ช่วยเข้าไปฟังหน่อยนะครับเนาะยกตัวอย่างอย่างเพลงอะไรครับสักหนึ่งเพลง
ยกตัวอย่างเช่นอ่า It's My Life ครับชีวิตกู
จริงๆอะเอาเพลงของตัวเองครับไม่ใช่เพลงคนอื่น
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เพลงอะไร
It's My Life ครับ
It's my life
ชีวิตกู
เสียงกูแล้วไปฟังหน่อยสิ อ่ะแล้วไปฟัง
แค่ได้ทำในสิ่งที่ชอบหลายคนยังบอกว่าคน
โอ้เดี๋ยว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 เดินไปเดินมาเหยียบใส่ขี้อะขี้ม้า
อ๋อ โอ้โห
โอ้ตายแล้วเอาเอาไหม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 
ขัด feel ผมเลยนะ
ต้องต้องดูก่อนนะเวลาเดินมาแล้วก็ต้องดูอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
แค่ได้ทำในสิ่งที่ชอบหลายคนยังบอกว่าคนแบบกูจะไปไม่รอดแป๊บๆก็คงจะหยุดแต่ไฟกูยังไม่หมด แม้แต่กูจะไปไม่ถึงยอดขอแค่ได้ทำก่อนที่จะวอด It's my life นี่ชีวิตกู น่าน่าจะประมาณนี้ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้
โอ้ ผมกำลังเคิมเลยนะโอ้นี่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรควายใช่ไหมไกลๆหน่อยเดี๋ยวผมซูมให้ดูอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเดินนี่ก่อนเนาะ เฮ้ยโอ้มีม้าด้วยมีควายด้วย ฮะ เอาม้าหรือเอาควาย ให้เลือกให้เลือกเป็นม้าหรือเป็นควาย
เอาไม่เอาทั้งม้าไม่เอาทั้งควายได้ไหมเอาเอาคน
<laughs> ต้องเลือกต้องเลือกต้องนี่คือคอนเซ็ปต์คือต้องเลือกถ้าสมมติว่าโลกนี้คุณเลือกให้เกิดเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะต้องต้องเลือกครับไม่เลือกไม่ได้จะเป็นม้าหรือเป็นควาย
ผมเป็นม้าครับจะได้วิ่งอิสระอยู่ตามทุ่งหญ้า
เป็นม้าดีกว่าเนาะ
ครับผม
ไม่ไม่อยากเป็นควายแล้วครับ
ไม่เอามันเดี๋ยวมีคน
เจ็บช้ำ
บังคับ มันไม่อิสระครับ
นี่อิสระนะครับ
อาชาอิสระตามทุ่งหญ้า
ครับอิสระนะทุกอย่างครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้นะเราจะมาชมบรรยากาศอ่า สวยงามมากเลยทีเดียวนะเวลาเดินให้ดูด้วยนะครับเราจะเจอ สำหรับคนที่กินข้าวนะดูมันอย่าดูนะครับนะ
ครับผม
เมื่อกี้โดนเหยียบไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาตินะ
ครับผม
เรามาเที่ยวแบบธรรมชาติเราต้องสัมผัสธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับแต่สัมผัสแบบนั้นไม่เอานะ
เออใช่ <laughs> ต้องเหยียบบ้างเหยียบบ้างนะไม่เป็นไรนะของมันล้างได้นะโอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกเด็กแหลกเด็กแรงเด็กเด็กแดง
แดง
อ่ะเอาแล้วนะครับลิ้น
โลกเด็กเหล็กเด็กเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิ้นพันกัน โอ้อันนี้เขาปลูกผักหรือเปล่านะผมว่านะ
เป็นไปได้ครับ
โอ้สวยงามนะเนาะ
ผักขี้วัวขี้ม้า
อืมเขามีไอเขาเรียกว่ามีมูลสัตว์ในการหมักทำปุ๋ยหมักแล้วก็ ไม่รู้ <laughs> แต่พูดไปก่อนนะครับนะมาปลูกผักแล้วสวยงามมากเลยนะสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ โอ้สุดยอดเลย เย็นๆเลยตอนนี้ โอ้โห อ๋อตอนนั้นเขามีห้องน้ำด้วยนะตรงนั้นนะ
อืม
ใช่ไหมเขาเขียนว่าห้องน้ำชายอย่างเงี้ยครับ ใช่เออห้องน้ำจริงๆนะเมื่อกี้เราไม่เห็นดูเนาะ
ไม่ต้องเข้าไปถ่ายก็ได้มั้ง
อ่าอันนี้ให้ผู้ชมได้ได้รู้ว่ามันมีห้องน้ำนะครับนะเขามีห้องน้ำอยู่นะเนี่ยนะ
แบบเอาดอครับไม่มีหลังคานะ
เออมัน มันไม่มีหลังคาแต่เขามีกุญแจล็อกอยู่นะครับ
ครับผมลมโกกเย็นๆสบายครับ
ห้องน้ำโอเคครับ
แบบไม่มีหลังคา
โกกหมายถึงอะไรครับ
ลมพัดลมเพลมโชยลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลมพัดเข้ามาภาษาไทยลมพัดเข้ามาภาษาคำเมืองเรียกว่าลมโกก
นั่น
มันก็ยังไงอยู่นะ
บ้า
โกก
กูนึกว่าเจ๋ง
คนเมืองมากคำเมืองบ้างนะครับเนาะ
เออ
และภาษาคำเมืองได้ไหมครับ
และภาษากำเมือง
ครับ
มันยังไม่ค่อยตัดเลยว่าผมจะฮ้องจะใด
ครับเราไปดูดูดูเกวียนนะดูเกวียน
โอเคครับ
ครับดูนะแสดงว่ากำลังอกหักใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับอกหักใช่ไหมใครไม่รักครับ
แม่ไม่รัก
ไม่รัก
หยอกหยอกหยอก
ครับตอนนี้จะไปเที่ยวก็เดินเที่ยวนะครับนะ
ครับ
จะมาเก๊กอะไรตอนนี้มันไม่ใช่เวลาเก๊กครับไป
ไป
ท่านผู้ชมเขาอยากจะดูแล้วว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ อันนี้นะครับเกวียนนะครับก็จะเป็นเกวียน เกวียน
ม้า
เกวียนอะไรนะเกวียนเกวียนเกวียน
เกวียนเกวียน
ไม่ใช่เกียน
เกวียนม้าครับเกวียนม้า
ครับ อ่า อันนี้เป็นเกวียนแล้วเขาให้ให้เรานั่งเหรอเขามีเก้าอี้ด้วย คิดว่ายังไงเขาให้เขาให้เรานั่งหรือยังไง
ใช่ครับผมผมดูจากป้ายที่ข้างหน้าเขาเขาจะมีป้ายให้ให้นั่งด้วยนะครับ
อืม แล้วนั่นน่ะ
สำหรับเด็กนั่งฟรีอะไรสักอย่างเป็นเกวียน
อ๋อน่าน่าจะมีแบบว่ามี เขาไม่ไอเขาเรียกว่าเอาควายเอาม้าหรือเปล่าที่ที่เอาไว้ เขาเรียกว่ามีมีบริการอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับผมเห็นป้ายอยู่
อ่า อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเป็นเกวียนนั่งฟรีสำหรับเด็ก
อ๋อ
สำหรับผู้ใหญ่อาจจะต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวยังไม่ทันเลย
อืมอืม ถ้าเป็นสาวๆมานี่ผมก็จะให้ให้นั่งอยู่เนาะ
ผมให้นั่งเลยให้นั่งบนตักผมนี่เลย
<laughs> ก็นึกว่านั่งในใจ
โอ้ย
นะก็นึกว่านั่งในใจพี่คนเดียวนะฮะ
<laughs>
ผมว่านี้ถ้าเขาปลูกเอ๊ะถ้าเขาปลูกผักนะผมว่านะเขาน่าจะปลูกดอกไม้มากกว่านะผมเดานะเนาะเอาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะถ้าปลูกผักนี่ก็เด็ดๆกันกินนะเนาะถ้าถ้าซื้อลาบมานี่ก็เด็ดผักเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ดูไปดูมามันน่าจะเป็นดอกไม้นะเพราะว่ามันมีป้ายตรงนี้
อ่ามันมีป้ายมีป้ายนะครับนะมีป้ายอ่า
ถ้าข้างล่างเป็นผักลองคิดดู <laughs> เป็นป้ายแล้วข้างล่างเป็นผัก
<laughs> เออถ้าเป็นผักนี่ก็น่าน่าจะน่าจะต้องเด็ดกินนะเนาะเพราะว่าเอาซื้อลาบมาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
อย่าลืมพกล่ามมาด้วยนะครับหยอกครับหยอก
หยอกหยอกหยอกนะอืม ป้ายนครโยนกใช่ไหมอะไร นครโยอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า
นครโยนกนาคพันธ์
อ่านาคพันธ์เนาะอ่า ถ้าถ้าอ่านผิดนี่โทษโทษพิธีกรนะ
<laughs> ทีแรกว่าจะอ่านผิดแต่ว่าคิดไปคิดมาอ่านถูกดีกว่า
<laughs> ครับ
อ่านผิดเดี๋ยวเป็นมุกเดี๋ยวตลกกันอีกเดี๋ยวฮาไม่หวั่นไม่ไหวอีก
ครับ ครับครับคิดว่าคิดว่าตัวเองหล่อไหม
โหถามอะไรเนี่ย
คิด <laughs> โอ้ผู้ชมอยากจะฝากถามไหมฝากถามว่าเดินไปเดินมาคิดว่าตัวเองเท่หรือหล่อหรือเปล่า
เอสอ๋อ ผู้ผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มา
<laughs> เออเขาก็อาจจะถามหมั่นไส้ไง
อ๋อ
หล่อหล่อแล้ววะเนี่ยเท่หรือเปล่าเท่เลยเหรอ
นะผมอาจจะไม่หล่อแต่เท่แน่นอนครับ
อ๋อเท่แน่นอนนะครับเนาะครับ
ใช่ครับไม่หล่อเลยแต่เท่แน่นอน
ครับ ครับ
ตอบแบบเบียวเบียว
ครับครับถ้าเท่ๆแบบถ้าเราเว้นเว้นไหนเว้นไหนจะเหยียบแล้ว <laughs> จะเหยียบแล้วจะเหยียบแล้ว ตอนนี้คิดว่าอยากจะนำเสนอผลงานเพลงอะไรอ่ะตอนนี้
ตอนนี้ยังผมผมมีเพลงหลายเพลงที่ไม่ได้ทำนะครับก็มีอยากนำเสนอเป็น
อืม
สามสิบสี่สิบเพลงนะที่ไม่ได้ทำแต่ว่า
อืม อืม
ยังไม่อยากนำเสนอเพลงอยากนำเสนอหัวใจของผมให้ท่านผู้ชมครับ
อ๋อโสดโสดใช่ไหม <laughs> ไปไปไม่เป็นแล้วไปไม่เป็นแล้ว
โสดครับโสดครับ
ข้ามข้ามไหมข้ามไหมสเกลนี่ข้ามไหม
สคริปต์เลย
อ่าสเกลนี่ข้ามไหม บรรยากาศข้างหน้านะเราจะมีซุ้ม มันจะมีดอกบัวเราไปดูดอกบัวกันเนาะ
ไอ้อ๋อที่อันนี้ที่เขาโตนลงไปใช่ไหม
อะไรโตนน่ะ <laughs> โตนแปลว่าอะไร
กระโดดลงไปอะ
ผมงงแล้ว
ที่ที่เขากระโดดลงไปเหยียบที่ใบบัวใช่ไหม
ไม่ใช่ภาษาคำว่าโตนหมายถึงอะไร
โตนเป็นภาษาเหนือนะครับ
อ่าหมายแปลว่าอะไร
ภาษา ภาษาเหนือวันละคำ โตนแปลว่ากระโดดครับ
โตน กระโดด
ครับผม
สิ่งต่างๆได้เรียนรู้จะรักแบบไหนของครูได้โปรดให้เธอจงรู้อยู่ว่าฉันคนนี้เป็นอย่าง
สวัสดีจ้าน้องสาว
ฮะ
สวัสดีจ้าน้องสาว
จื่อน้องอย่าง
ไม่รู้นน้องชื่ออะไรอ่ะ แข็งทื่อเลยนะ สงสัยเขิน
<laughs> ไม่
แข็งทื่อเลยไม่ตอบเลยสักคำหนึ่ง
ผมนะไม่เต็มบาทอะผม <laughs> ผมไม่เต็ม ครับครับ อันนี้อ่ะมีชื่อด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับครับมีครับ
ชื่ออะไรครับ มาแนะนำหน่อยชื่ออะไร
เดี๋ยวผมจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้ ครับ
อ๋อมีชื่อด้วยเหรอครับ
อันนี้ลุงชื่ออะไรลืมชื่ออะไรครับ ชื่อ
ชื่อคอม
ชื่อคมนะครับเนาะอันนี้มามาเที่ยวหรือมาอะไรครับ
อ่ามาเที่ยวครับ
มาเที่ยวนะครับเนาะอ๋อเป็นคนบ้านไหนครับ
มันมันห้วยเนี่ยครับ
บ้านห้วยเนาะบ้านห้วยน้ำลากเนาะ
ครับไม่เก่าไม่เก่า
ครับครับผมขอบคุณครับเนาะสวยงามนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าผู้ไก่เจ้าอาวาสเป็นเป็นนัก
ครับ อ๋อครับ
ธรรมะนักพัฒนาครับ
นักพัฒนา
บ้านผมอยู่อยู่ทางไหนนะครับน้ำเย็นนะครับ
ครับ ไม่แอวครับไม่แอวครับ ว่างๆเขาไม่แอวนี่เย็นเนาะเย็นหูเย็นตาเย็นใจ เอามาเก็บภาพบรรยากาศให้กับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
อ่าเก็บภาพ ลงขี่ไปโบกระด้งก็ได้หรอ ขี่ไปโบกระด้งเนี่ย
อ่าขี่เป็นมงกระด้งเนาะ กระด้งนี่กำเมืองขนาดนั้นเนาะ
กระด้ง
กระด้งนั่นแปลว่าอย่างครับภาษาไทย
กระด้งพัดอันพัดเข้านะ
กระด้งพัดเข้าอ่าเดี๋ยวเรามาแอวหน่อย
ครับ ถ่ายรูปงามตรงนี้
โอ้นะอันครับ
เก็บเก็บภาพกันเลยเออ
ครับตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนะครับเนาะครับ
ลงลงให้คน
อันนี้ผมลงได้กันนี่
ครับ
ได้ครับน้ำหนักนั่นลูกน้ำหนักละสองร้อยกิโล
โอ
โอ้โห
้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับก่อน
อันนี้นั่งฟรีครับหรือบริการยังไง
ครับเนี่ยแต่ครับ นี่
แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ
ครับผม
ครับ
เออจับเลยจับภาพเลยเอาไปเลยเอาเลยเอาเลยเออจับไป
ครับ อืมครับ
อ่า
ครับ แล้วก็แล้วก็ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องเอาปิ๊กมาแล้วครับไก่นะครับเนาะ
ครับ
ไม่ต้องกลับมาแล้ว
รู้
<laughs> เอาปล่อยไปเถอะ
ปล่อยเต้
ต้องปล่อย
เดี๋ยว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 
ต้องกลับมาแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
อ๋อ ยังไม่ยังไม่
อ่านั่งลงก็ได้หรอ
โอเคโอเค
อ่า
เบื่อแล้ว
โอเค
นั่งลงเลยนั่งลงเลย
เบื่อแล้วถ้าคนโกหกก็ปล่อยไปเลยเนาะเนาะตาเนาะ
อะไร
อ่านั่งเลยเลย
ซิทอัพกลางน้ำ
อืม
อ่าอ่า
อ่า
ซิทอัพกลางน้ำนะครับ
สีอากลางน้ำเนาะอ่ะ
บริหารช่วงเอว
กราบขอขมาด้วย
อ่าบริหารเอวเนาะ
นี่
ไม่ใช่เรื่องลามกจกเปรต
สิบแปดบล็อกเด้อ
เอาไปไปไปนั่นหรอ
รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่านั่งนั่งลงเลย
นั่งลงเลยเนาะ
ครับ
อ่า
รู้สึกรู้สึกว่า
อ่า
ผมกำลัง
นั่งไปบุกกระโดง
กำลังจะไปที่ <laughs> โป๊กกระด้ง
เออบุกกระโดง
ผมไม่รู้จะไปที่ไหนนะตอนเนี้ยไปนะ บ๊ายบาย
อืมไปเตอะไปไหนไปเตอะไปไหนก็ไปเตอะ ไปไหนก็ไปเตอะเออตามใจนะกันเนาะ ท่านผู้ชม เออนะครับเสร็จแล้วตาใส่เอ็นเด้ออย่าลืมตาใส่เอ็นเด้อตาใส่เอ็นเลยปล่อยมาเลยแล้วปิกบาร์ละแล้วลอยไปกลางมาเด้อ ถ้าสมมติว่ามันลดไปอ่ะนะครับเนาะแล้วมันไปกลางมันเขาก็สามารถที่จะมีเรือตัวได้ก็มีเนาะ
มีครับมีเลยครับครับ
สมมติเกิดอาการผิดพลาดเนาะก็มีสำรองไว้อยู่นะครับเนาะอ่า
แล้ว
อันนั้นท่านผู้ชมต้องกลัวนะครับนะ
แล้วทำไม ภาพตอนที่
เออถ้าลอยไปมันเป็นอย่างเป็นมีเรืออย่างตัวให้ได้อยู่เนาะมันเป็นอย่างไปเตอะ
มีอยู่ครับ
ไปเตอะ
แล้วทำไมต้องพูดการพิพาทตอนที่
<laughs> เออนะโอ้ยเนี่ยบางทีแบบอ่านผิดพลาดได้ไง
อืม
หายใจลึกๆครับหายใจ
แล้วคำว่ามี อ๋อนี่ของแต่
ลึก
แต่นี่ว่าเราไปถ่ายรูป
ได้ได้ใส่
ถ่ายรูปความสวยงามนะครับนะ
จับได้เลย ข้างนอกสนามนี่
จับได้เลยโอ้มีป่านะลูก
อ้าวฝามีครับ
โอ
ฝาเยอะแยะแล้ว
้ อันนี้ป่านี่เปิ่นเปิ่นบ่ฮื้อยับมันนะครับตัวนี้เออเนาะ
เป็นคือยากครับ
แต่เปิ่นจะมีอาหารแบบเอามาเฮินอย่างได้อยู่ที่เขาจะซื้อแล้วก็มา
เออ อาหาร นี่อาหารนี่ อาหารเอออาหาร
มาฮื้อป่าปล่อยป่าโอ้
ปล่อยโอ้นักตลอด เดี๋ยวมันออกมาโอ้เป็นปลาน่ะปลานินทองเนี่ยโอ้นัก
อืม โอ้หนักแต่เนาะ
ปวดตัวค่อย
หนักใบหนักบอดเนาะ
ขึ้นออกมานี่เป็นงามอ่ะ
เออ เนาะ
ครับครับ
อืมเพราะงั้นก็เปิ่นปล่อยว่าวได้ กำเจียกไว้เนี่ยปล่อยว่าว
ปล่อยอะไรถ้าปล่อยแล้วมันจะยัดเข้าหัน
อืม เออเนาะ อืม
ธรรมดาเหรอเนี่ยที่เนี่ย
รู้สึกยังไงครับนี่
รู้สึกจิตสงบเลยครับ
ที่สงบเลย
เพราะมากล้าดิ้นกล้าตัว
<laughs> กล้าดิ้นกล้าตวง เมืองได้ๆเนาะกับเมืองนี่เมืองใบเมืองเหงา
ขยับไม่กล้าอะไรเลยครับ
ไม่กล้าทำอะไรเลย
ปักปิดลงนี่เลยครับ
อืม
เมืองอีกแล้ว
อืม คนเมืองแตะๆเนาะ คนเมืองจนแบบคนเมืองบางคนเข้าใจบางคำนะซับเนาะมันลึกเนาะ
คนเมืองว่าบักกล้าดิ้น
อ่า
บักกล้าดิ้นดิ้นเดี๋ยวมันจะตก
อืมบ่เอ็นบ่ต้วงมันห้องอีกเหรอบ่ต้วง
เอ็นต้วง
เอ็นเอ็นต้วงเอ็นบ่ต้วง
เอ็นต้อง
อ่าเอ็นบ่ต้วง
ต้องเขามันดิ้น
อืมมันไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นเอ็นเอ็นบ่ต้วงมันดิ้น
ครับ ดิ้น